ปล่อยกันออกมาสักทีนะครับสำหรับรูปของ superman แบบเต็มๆในครั้งก่อนเนี่ยเจมส์กันแกโพสต์นะครับว่าเอ้ยเนี่ย superman ชุดของเขามันจะเป็นแบบนี้นะซึ่งเราก็เห็นรายละเอียดไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับจนในวันนี้มีรูปหลุดจากกองถ่าย superman 2025 ปล่อยออกมาแล้วนะครับโอ้โหต้องบอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมเห็นผมรู้สึกว่ามันดูดีมากๆเลยนะครับมันดูดีในแง่ของความคลาสสิกเนี่ยความร่วมสมัยมันดูไม่เชยนะเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกแบบว่าเอ้ยนี่แหละ superman ที่เราห่างหายกันไปนานนะครับฉบับเฮนรี่คาวิลเนี่ยจะมีความแบบว่าเป็นยุคสมัยใหม่มากๆเลยนะครับทั้งชุดทั้งการออกแบบไม่มีกางเกงในแต่สร้างภาพจำให้กับผู้ชมแฟนๆได้เป็นอย่างดีนะครับส่วนในเวอร์ชั่นนี้นำแสดงโดยเดวิดคอนแลนส์เวิร์ดนะครับซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าโครงหน้าของพี่แกเนี่ยมีความคล้าย superman มากๆเลยครับความคล้ายในแง่ของคริสโตเฟอร์ลีฟแบรนดอนเราเฮนรี่คาวิลผสมกันรวมกันออกมาเป็นเดวิดคอนแลนเวิร์ดเนี่ยแหละผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกอย่างนั้นพอสมควรเลยนะ ใน 2-3 วันก่อนเนี่ยผมกะที่จะทำคลิปเกี่ยวกับรูปหลุดนะครับมันเป็นข่าวของ superman นี่แหละนะว่า superman ช่วยคน superman นู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันเนื้อหารายละเอียดค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยรอดีกว่าเผื่อมีภาพอะไรใหม่ๆมานะครับซึ่งแน่นอนฮะภาพใหม่มากันแบบชุดใหญ่จัดเต็มมากๆเลยนะแล้ววันนี้ข้อมูลอัดแน่นมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีหัวข้ออะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ไปดูเกี่ยวกับภาพหลุดกันบ้างดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นปาปารัสซี่เขาถ่ายมานะครับก็เชิงแฟนๆเขาถ่ายมานั่นแหละเพราะว่าเขาถ่ายทำในที่โล่งแจ้งนะก็ไม่แปลกฮะที่จะมีรูปหลุดออกมาซึ่งเราก็จะเห็นทีมนักแสดงอย่างคลับคลั่งนะครับแล้วก็ผู้กำกับเจมส์กันเนี่ยในรายละเอียดที่เห็นก็คือมีซากปรักหักพังน่าจะมีการต่อสู้อะไรกันนั่นแหละฮะตามสไตล์ของหนังซูเปอร์ฮีโร่นะครับแล้วก็เราก็จะเห็น superman นะครับเดวิดคอลแลนส์เวิร์ดนะครับกับชุด superman ที่เท่มากๆแล้วก็คลาสสิกมากๆอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปก่อนนะมันจะมีความร่วมสมัยบวกกับความเป็น New 52 ก็คือชุดที่มีรายละเอียดมากขึ้นพอเห็นแสงสว่างเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าชุดเนี่ยมีไปในโทนสีฟ้ามากๆเลยนะครับมากกว่าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ชุดรายละเอียดส่วนผ้าคลุมเนี่ยก็ยาวพอสมควรเลยนะแล้วก็มีกางเกงในสีแดงแล้วก็ตรงข้างหลังก็ยังมีตราสัญลักษณ์ที่เป็นรูปตัว S นะครับสีทองนะก็จะมีความแบบว่านั่นแหละฮะคลาสสิกและเราก็จะได้เห็นมิสเตอร์เทริฟิกนะครับอีกหนึ่งซูเปอร์ฮีโร่อัจฉริยะซึ่ง อย่างที่บอกฮะว่าในเรื่องเนี้ยมีฮีโร่มากมายเลยทีเดียวนะมิสเตอร์เทริฟิกเนี่ยก็ปรากฏตัวมาในฉากนี้นะก็จะมาช่วย superman ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อีกหนึ่งรูปก็คือรูปของเดวิดคอนแลนสเวิร์ธนะครับในไม่ใช่ว่าเป็น superman นะมาในฉากนี้ก็คือเป็นคลาร์กเคนเลยนะครับคลาร์กเคนเนี่ยก็คืออีกหนึ่งตัวตนที่ปกปิดนะครับไม่ให้คนรู้เนี่ยว่าเขาคือ superman นะซึ่งผมก็แอบรู้เหมือนกันว่าจะมาในโทนไหนซึ่งก็มีภาพปรากฏออกมาแล้วนะครับก็ใส่แว่นก็นั่นแหละฮะก็ชุดก็เหมือนกับเป็นนักข่าวทั่วไปนะก็ใส่แว่นแล้วก็หัวเนี่ยจะเป็นทรงผมหยักโศกออกไปในทางหยิกเลยนะฮะก็โอ้รู้สึกว่ามีความแตกต่างจาก superman เหมือนกันนะเพราะว่าเวลา superman เนี่ยเขาจะเสยผมขึ้นใช่ไหมแล้วก็ถอดแว่นออกแต่อันนี้ก็มาในโทนของแบบว่าคนแบบ nerd nerd คนแบบทึมๆอะไรประมาณเนี้ยดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยกับใครก็ไม่ได้เป็นจุดเด่นของผู้คนนะก็เหมือนคนธรรมดาทั่วๆไปนะอันนี้มันก็น่าสนใจดีแต่ต้องรอดูในตัวอย่างอีกทีนึงนะว่าทรงผมเนี่ยจะออกมาในโทนแบบนี้เลยหรือเปล่านะหรือว่าจะมีการปัดเป๋เรียบแปล้บ้างนะครับ อีกหนึ่งรูปก็คือรูปของนางเอกโลอิสเลนของเรานะครับนำแสดงโดยราเชลบอนาฮานะครับซึ่งในเวอร์ชันนี้เป็นโลอิสเลนที่สวยนะ ให้ความรู้สึกแบบว่าโลกสดใสนะครับแล้วก็มีผมสีดำพออยู่คู่กับเดวิดคอลเลสเวิร์ธเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่านี่คือหลุดมาจากการ์ตูนหลุดมาจาก comic เลยนี่คือ superman คลาร์กเคนโลอิสเลนที่ทุกคนใฝ่หาอันนี้ผมก็พูดเวอร์ไปนะ <laughs> ต้องรอดูกันอีกทีนึงนะว่าในตัวอย่างจะออกมาในโทนไหนซึ่งจากรูปแบบว่าหลุดจากกองถ่ายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับซึ่งในครั้งนี้นะในฉากนี้ก็จะไม่ได้มีแค่ superman มิสเตอร์เทเลฟิกโลอิสเลนนะยังมีการขนนักแสดงของ superman เนี่ยมาอย่างคับคั่งตัวละครใน comic นะครับคนแรกก็คืออีฟแทชมาเชอร์นะ ก็ตัวละครตัวนี้เคยปรากฏตัวในหนัง superman 1978 นะครับแล้วก็ไม่เห็นในเวอร์ชัน live action อีกเลยนะครับนี่ก็จะเป็นการนำตัวละครกลับมานะครับก็เรียกได้ว่าครั้งนี้นะได้ดาราอย่างซาร่าซิไบโอเนี่ยมาแสดงนะครับก็นั่นแหละฮะสวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็คือนักข่าวสาวก็คือแครตแกนนะครับนำแสดงโดยมิคาเอล่าฮูเวอร์โอ้โหเป็นสาวแว่นแบบว่า บึ้มบั้มมากนะครับในเวอร์ชั่นก่อนเนี่ยก็คือในเวอร์ชั่นของซูเปอร์เกิร์ลในซีรีส์นั้นน่ะก็จะมีตัวละครอย่างแคลตแกนเป็น CEO เป็นบก.ของสำนักข่าวนะครับ ในเวอร์ชันนี้ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นนักข่าวนะ ถ้าแบบว่าถ้าอิงตามแบบใน comic เลยประมาณเนี้ยซึ่งใน comic ผมก็ไม่รู้นะเธอเป็นนักข่าวหรือเปล่านะโอเคอันนี้ก็พูดไปเรื่อยนะครับโอเค อีกตัวละครก็คือจิมมี่โอเซนนะครับนำแสดงโดยสกายเลอร์ จิซอนโด เรียกได้ว่ามีความเป็นเนิร์ดมีความเป็นแบบว่า วัยละอ่อนมากๆเลยนักข่าววัยละอ่อนอะไรประมาณเนี้ย ในเวอร์ชั่นของ Man of Steel เอ้ยไม่ใช่ในเวอร์ชั่นของ DCEU เนี่ย เราก็จะเห็นจิมมี่โอเซนนะแต่ว่ามาในโทนแบบว่าขึงขังดึงดังแล้วก็มีความแบบว่าจริงจังไว้หนวดไว้เคราเท่ๆนะส่วนในเวอร์ชันนี้ก็จะเหมือนกับใน comic ในเหมือนในการ์ตูนที่เราเคยดูกันในตอนเด็กๆฮะหน้าตาดูใสซื่อบริสุทธิ์อะไรประมาณเนี้ย ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือ Perry White บก.ของ Daily Planet นะครับก็นำแสดงโดย Wendell Pierce นี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งแล้วครับที่ Perry White เนี่ยไม่ได้เป็นคนขาวแบบใน comic อย่างในเวอร์ชันก่อนก็ Laurence Fishburne ก็จะเป็นคนดำใช่ไหมผมรู้สึกว่าไม่ได้แย่อะไรนะเพราะว่าเราดูกันที่การแสดงนะผมไม่ได้ติดใจอะไรเกี่ยวกับพวกผิวสีหรือประมาณเนี้ยเพราะว่ายังไงซะตัวละครหลักๆที่ใครหลายๆคนเชียร์เนี่ย superman โลอิสเลนเล็กลูเทอร์เนี่ยก็ไม่ได้เป็นแบบ นั่นแหละฮะก็ไม่ได้เปลี่ยนเพศเปลี่ยนสีผิวก็ยังเป็นเหมือนใน comic ตัวละครนี้ยกเว้นสักตัวหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างที่ผมบอกไปฮะว่าตอนที่ก่อนที่จะมีภาพหลุดเนี่ยมันมีภาพเกี่ยวกับพวกข่าวเกี่ยวกับ superman ใช่ไหมว่าไอ้ในเมืองเมโทรโพลิสเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างนะเพราะว่าเขาถ่ายมาจาก prop ในกองถ่ายเนี่ยแหละฮะแล้วก็เอามาขยายดูว่ามันมีรายละเอียดอะไรกันบ้างซึ่งบอกตามตรงเลยว่าภาพแม่งแตกมากๆเลยนะผมก็พยายามที่จะซูมดูแล้วก็เอาไปแปลนะ มันก็ได้ไม่มากนะครับข่าวแรกก็มาจากสำนักพิมพ์ Metropolis Eagle นะครับ superman ช่วย 20 ชีวิตจากตึกถล่มนะครับไม่มีผู้เสียชีวิต อันนี้น่าจะเป็นการล้อ Man of Steel หรือเปล่านะครับเพราะว่าในเรื่อง Man of Steel เนี่ยตายหากันเยอะมากนะครับในครั้งนี้เขาก็เลยเขียนข่าวว่า เน้นย้ำว่าไม่มีผู้เสียชีวิตนะ สิ่งที่น่าสนใจในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะครับมันจะมีบนมุมซ้ายมันจะมีข่าวเกี่ยวกับ Lex Luthor ได้รางวัล Arcane Genius Award นะครับเป็นรางวัลความอัจฉริยะนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าเป็นหัวข้อข่าวเล็กๆนะให้ไปอ่านต่อในเนื้อข่าว นอกจากนั้นยังมีรายละเอียดของข่าวที่ไม่ได้มีอะไรนะมันจะเป็นการแบบว่าข่าวทั่วไปรายละเอียดทั่วไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับก็จะมาจากหนังสือพิมพ์ Daily Planet เนี่ยแหละเป็นข่าวที่หนีไม่พ้น superman นะครับคราวนี้เขาได้ช่วยคนบนรถไฟฟ้านะเครื่องยนต์เนี่ยเกิดการขัดข้องจนไม่สามารถหยุดได้ superman ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะครับในเนื้อข่าวเนี่ยจะบอกว่าเขียนวันที่ 7 กันยายนแต่ไม่ได้บอกปีคศนะครับผมลองเทียบปฏิทินเล่นๆดูนะมันไม่ได้ตรงกับปีนี้แล้วก็ปีหน้า 2024 2025 แต่มันดันไปตรงของปี 2021 นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าข่าวที่เขาเขียนเนี่ยมันเป็นข่าวในอดีตหรือเปล่าที่ superman เนี่ยเคยช่วยคนอะไรประมาณเนี้ยอันนี้ผมเดาเล่นๆนะหรือว่าเขาอาจจะสมมุติวันเวลาปีคศขึ้นมาก็ได้นะครับอันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับส่วนอีกรายละเอียดที่น่าสนใจหนึ่งก็คือในหนังสือพิมพ์ Daily Planet ฉบับนี้นะครับ ผู้ที่เขียนก็คือเห็นชัดเจนเลยนะว่าคลาร์กเคนเนี่ยเป็นคนเขียนหัวข้อข่าวนี้เองนะครับในรายละเอียดเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับก็จะเล่าว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นถึงรถไฟฟ้าขัดข้องแล้วก็บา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 อะไรประมาณเนี้ย แต่อีกจุดหนึ่งที่ผมลองซูมดูแล้วผมเห็นเอ้ยนี่แหละน่าสนใจก็คือรูปนี้ถูกถ่ายโดยตัวละครอย่างจิมมี่โอเซนเพื่อนสนิทที่แสนดีของคลาร์กเคนและก็ superman นะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็รายละเอียดก็เดี๋ยวรอดูในตัวอย่างผมไม่แน่นะว่าอีกวัน2วันหรือไม่กี่สัปดาห์เนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีรูปหลุดออกมาเรื่อยๆเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตข่าวแล้วกันนะครับอาจจะเห็นฮีโร่คนอื่นๆ Green Lantern Hawkgirl หรือดีไม่ดีนะเราได้เห็นวายไลน์นะครับที่มาในโทนของ CGI ของ mocap อะไรก็แล้วแต่นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ